Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูตูนก็จะมาสอนในเรื่องของการแปรงฟันอย่างถูกวิธี ไปกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าบทเรียน ครูตูนก็มีคำถามนะครับ ในขณะที่นักเรียนแปรงฟันเสร็จแล้ว นักเรียนเคยแปรงลิ้นหรือไม่ เพราะเหตุใด ขั้นตอนการแปรงฟันอย่างถูกวิธีมีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง แปรงฟันหน้าบนและแปรงฟันหน้าล่าง ฟันหน้าบนด้านนอกให้ปัดแปรงลง ฟันหน้าล่างด้านนอกให้ปัดแปรงขึ้น ดูตามภาพเลยนะครับ ฟันหน้าบนด้านใน หงายปลายขนแปรงชิดขอบเหงือกแล้วปัดแปรงออก ฟันหน้าล่างด้านในคว่ำปลายขนแปรงชิดขอบเหงือกแล้วปัดแปรงออกเหมือนกัน ดูตามภาพนะครับ ขั้นตอนที่สอง แปรงฟันกรามบนและฟันกรามล่าง ฟันกรามบนด้านแก้มให้ปัดแปรงลง ฟันกรามบนด้านเพดานปากให้ปัดแปรงลงเช่นกัน ดูตามภาพนะครับ ฟันกรามล่างด้านแก้ม ปัดแปรงขึ้น และฟันกรามล่างด้านลิ้น ปัดแปรงขึ้นเช่นกัน ดูตามรูปเลยนะครับ ขั้นตอนที่สาม แปรงฟันด้านบดเคี้ยว ถูแปรงไปมาในแนวนอนบนตัวฟันทั้งด้านล่างและด้านบน ดูจากภาพได้เลยครับ หลังจากแปรงฟันสะอาดแล้วต้องแปรงลิ้นให้สะอาดด้วยทุกครั้งนะครับ เพื่ออะไร เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคและกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ โดยวางขนแปรงสีฟันบนลิ้น แล้วกวาดขนแปรงออกมาประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งให้ทั่วถึง ใช้แปรงถูเบาๆบนลิ้น ดูจากภาพได้เลยครับ ต่อไปเป็นเรื่องน่ารู้ สารฟลูออไรด์ที่มีอยู่ในยาสีฟันช่วยป้องกันฟันผุนะครับ ลักษณะของแปรงสีฟันที่ดีควรมีด้ามตรงและมีขนแปรงไนลอนครอบคลุมฟันได้ประมาณสามซี่ ขนแปรงมีหน้าตัดเรียบและมีปลายขนที่กลมมนและนุ่ม นักเรียนคิดว่าการอมลูกอมเป็นประจำจะทำให้ฟันผุหรือไม่เพราะอะไร การอมลูกอมนั้นเป็นประจำจะทำให้ฟันผุนะครับ เพราะว่าลูกอมมีรสชาติหวานและทำมาจากน้ำตาลนั่นเอง การแปรงฟันอย่างถูกวิธีเริ่มจากการจับด้ามแปรงสีฟันให้ถูกต้อง บีบยาสีฟันใส่แปรงบ้วนปากหนึ่งครั้ง และทำการแปรงฟันโดยการแปรงฟันแบบขยับปัดตามขั้นตอนที่ถูกวิธีได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง แปรงฟันหน้าบนและฟันหน้าล่าง ขั้นตอนที่สอง แปรงฟันกรามบนและฟันกรามล่าง และขั้นตอนที่สาม แปรงฟันด้านบดเคี้ยวและแปรงลิ้น ต่อไปครูตูนจะพาไปดูคลิปวิดีโอการแปรงฟันที่มีขั้นตอนการแปรงฟันที่ถูกวิธี
รู้หรือไม่ว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่แปรงฟันผิด นี่คือฟัน นี่คือสีย้อมขี้ฟัน บริเวณที่ขี้ฟันติดมากที่สุดคือคอฟัน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้อง อันดับแรกเลือกแปรงสีฟันที่มีหน้าตัดเรียบขนนุ่ม ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์บีบยาสีฟันให้เต็มหน้าตัดของขนแปรง วางแปรงเอียง สี่สิบห้า องศาเข้าหาคอฟัน โดยเริ่มจากด้านนอก ขยับสั้นๆเบาๆ สิบ ครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วปัด ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปัด แล้วขยับแปรงไปซี่ข้างๆ ทีละซี่ โดยเริ่มจากฟันด้านขวาบน หน้าบน ซ้ายบน ลงมาที่ซ้ายล่าง หน้าล่าง และขวาล่าง ต่อมาด้านใน แปรงเหมือนกับด้านนอก เริ่มจากขวาบน แต่ยกเว้นที่ฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างด้านใน ให้ตั้งแปรงขึ้น ย้ำ ให้ตั้งแปรงขึ้น ขยับขึ้นลงสั้นๆเบาๆ สิบ ครั้งเหมือนเดิม สุดท้ายแปรงด้านบดเคี้ยวให้ครบทั้งฟันล่างและฟันบน และอย่าลืมแปรงลิ้น เพราะลิ้นเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปาก หลังจากแปรงฟันอย่างถูกวิธีนี่คือผลลัพธ์ จะเห็นได้ว่าคราบขี้ฟันลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่การแปรงฟันอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอควรมีการทำความสะอาดบริเวณซอกฟันหรือจุดสำคัญอื่นๆซึ่งควรได้รับคำแนะนำจากทันตแพทย์เป็นรายบุคคลด้วย แปรงฟันให้ถูกต้องวันละสองครั้งหรือหลังทานอาหารเพื่อให้คุณได้อ้าปากกว้างอย่างมั่นใจนะครับ
นักเรียนร่วมกันแปรงฟันในช่วงใดก็ได้พร้อมๆกับผู้ปกครอง ตามขั้นตอนการแปรงฟันอย่างถูกวิธี โดยแปรงฟันตามจังหวะเพลงที่สนุกสนาน สำหรับวันนี้ครูตูนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับนักเรียนทุกคน